สีส้มครับ
ครับ
คุณเหนือชอบสีอะไรครับ ผมชอบสีส้ม สมัยเรียนผมเคยไปปีนเขากับเพื่อน วินาทีที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดของเขา ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน สีส้มของดวงอาทิตย์ตอนนั้น ทำให้ผมรู้สึกถึงอิสระ ไม่มีใครบังคับผมได้ ไม่มีใครจะมาจำกัดการกระทำของผม แสงของดวงอาทิตย์ตอนนั้น เป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตผมเลยครับ ดังนั้น ถ้าผมจะแต่งงานน่ะ สีที่ผมอยากจะให้มีในงานแต่ง ก็คงเป็นสีส้มครับ เป็นแสงแบบนั้นครับ
สุดท้าย ผมก็ได้งานนะครับ แต่เรื่องแบบนี้ คุณโทรมาบอกผมก็ได้
มันก็แค่ข้ออ้างนะครับ
นี่คุณลม คุณยอมรับแล้วเหรอว่า คุณหลอกผมมา โห นี่คุณไม่มีเพื่อนถึงขั้นต้องหลอกผมมาเป็นเพื่อนเลยเหรอครับ
ครับ มันก็แค่ข้ออ้าง
ที่อยากเดตกับคุณ